อัปเดตข่าวน้องลิซ่าสวยทะลุจักรวาลลงรูปรัวๆยิง ad ขายของให้กับ Bulgari เต็มที่ ยอดไลค์โหด ยอดเมนพุ่ง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวกันต่อค่ะ ในวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมา แบรนด์หรูหราอิตาลีนะคะ Bulgari ได้จัดอีเวนต์แคมเปญใหม่ Bzero1 ณเกาหลีใต้น้องลิซ่าทำสั่นสะเทือนนะคะ ลูกรัก LVMH ที่แท้ true ค่ะคำค้นหาอันดับที่ 1 นะคะ คือแบรนด์ Bulgari ขึ้นในเกาหลีใต้ รวมถึงน้องลิซ่าในฐานะ GBA ของแบรนด์นะคะ มีแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องประมาณ 4 แฮชแท็กด้วยกันค่ะ กับยอดรีทวิตมากกว่า 1 ล้านเกือบ 2 ล้านรีทวิตนะคะ ในแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องระยะเวลาอันรวดเร็ว ล่าสุดนะคะ เจ้าตัวได้มาลงรูป7รัวๆนะคะ บอกว่าคืนพิเศษกับ Bulgari ครั้งแรกกับนาฬิกาคอลเลกชันที่ 2 ของฉัน พร้อมกับใส่แฮชแท็ก Bulgari #BulgariStudio #Bzero1 นะคะ ก็คือยิง ad ขายของอย่างเต็มที่ลงรูปรัวๆพร้อมกับ 1 วิดีโอนะคะ กับความสวยจิกกล้อง ล่าสุดทางบัญชี Official ของ Bulgari ก็ได้มาลงรูปด้วยเช่นกันสำหรับแฟนๆ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปกดไลค์แสดงความคิดเห็นนะคะ ก็เข้าไป engage กันได้ ซึ่ง Bulgari ก็คือจัดให้น้องลิซ่าสมกับฐานะ GBA ค่ะ มีนาฬิกาสร้อยข้อมือ แหวนกำไลนะคะ เฉพาะมูลค่านี้เครื่องเพชรแตะอยู่ที่3ล้าน5ด้วยกันละค่ะ แบบกึ่งทางการ dress code ค็อกเทลเรียบหรูดูแพงนะคะ แฟนๆ ต่างก็จับสังเกตข้อเท้าของน้องลิซ่าต่อค่ะ เพราะว่าน้องลิซ่าตั้งใจมาลงรูปนี้โดยเฉพาะนะคะ กับชื่อบริษัทของตนเองนะคะ แล้วก็คือเป็นรอยสักตรงข้อเท้าของน้องลิซ่า กับลุคนี้แฟนๆ ต่างก็อู้หูหนักมากลุคคุณหนูไฮโซ คือลงได้เพียง 13 ชั่วโมง ยอดไลค์แตะ4ล้าน3แสนไลค์ ยอดคอมเมนต์แตะ 40,000 กว่าคอมเมนต์นะคะ ต่างก็มีคนดังช่างภาพ เข้าไปกดไลค์กันเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะวันที่ 18 มีนาคมกันไปแล้วค่ะแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องลิซ่า X Bulgari ยังพูดถึงไม่หยุด สื่อนอกสื่ออินเตอร์นิตยสารชื่อดัง ต่างก็ลงข่าวน้องลิซ่าไม่หยุดลงกันเยอะมากๆคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ